สวัสดีครับ ผมนาย Nannaphat หกไทย ปวช 3/3 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายอำนาจ สมบูรณ์ ปวช 3/3
ตรวจสอบการทำงานของแตร ปกติครับ ตรวจสอบการทำงานไฟเลี้ยวซ้ายขวา ตรวจสอบการทำงานของไฟฉุกเฉิน ปกติครับ ตรวจสอบการทำงานไฟเบรก ไปข้างหลัง ปกติครับ ตรวจสอบการทำงานของไฟขอทาง ปกติครับ ตรวจสอบการทำงานของไฟหน้า ของไฟหน้า ปกติครับ ตรวจสอบการทำงานไฟหรี่ ปกติครับ ตรวจสอบการทำงานของไฟในห้องโดยสาร
ก็นี้เหรอ
ปกติครับ เปิดสวิตช์กุญแจออน แล้วคุณสตาร์ททำไมอะ ปกติครับ สตาร์ทเครื่องยนต์